สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูกิ๊ฟครูภัทรติมนต์นุ่มพิมพ์นะคะ วันนี้ครูกิ๊ฟก็มีกิจกรรมการเรียนรู้หน่วยฝนมาฝากกับนักเรียนของคุณครูด้วย เอ๊ะไม่รู้ว่าเด็กๆคิดถึงคุณครูแล้วหรือยังนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะเข้ามาเรียนกันในห้องเรียนไม่ได้นะคะ แต่เด็กๆก็จะได้รับความรู้จากครูกิ๊ฟผ่านรูปแบบต่างๆนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมการเรียนรู้หน่วยฝนนั่นเองนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆลองออกไปดูบริเวณหน้าบ้านของตัวเองสิคะว่าบรรยากาศในวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ซึ่งตอนที่ครูกิ๊ฟอัดคลิปอยู่นี้นะคะ บรรยากาศรอบๆโรงเรียนของเรานั้นครึ้มมากเลยค่ะ เหมือนกับว่าฝนกำลังจะตกนั่นเอง ใช่แล้วค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ช่วงนี้เนี่ย อากาศของประเทศเราเนี่ยมีมรสุมเข้ามานั่นเองนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้มีฝนตกนะคะ มากในบางแห่งด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เวลาที่เด็กๆจำเป็นจะต้องออกจากบ้านเนี่ย อย่าลืมพกอุปกรณ์เพื่อช่วยป้องกันฝนกันด้วยนะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กิจกรรมนะคะครูกิ๊ฟก็นี่เลยคำคล้องจองฝนจ๋านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเด็กๆฟังครูกิ๊ฟก่อนนะคะ หน้าฝนเริ่มมา หนูจ๋าน่ากลัว เปียกฝนทั้งตัว ครูกลัวไม่สบาย ร่างกายอ่อนแอ ผอมแห้งทั้งกาย เดี๋ยวจะวุ่นวาย ถ้าไม่สบายเอ่ย เป็นไงคะเด็กๆ ยากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราค่อยๆ ท่องคำคล้องจองไปพร้อมๆกันนะคะ หน้าฝนเริ่มมา หนูจ๋าน่ากลัว เปียกฝนทั้งตัว ครูกลัวไม่สบาย ร่างกายอ่อนแอ ผอมแห้งทั้งกาย เดี๋ยวจะวุ่นวาย ถ้าไม่สบายเอ่ย คุณครูขอให้การบ้านเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆท่องคำคล้องจอง แสดงท่าตามจินตนาการ พร้อมให้ผู้ปกครองช่วยกันอัดคลิปความน่ารัก ส่งให้กับคุณครูทางไลน์กลุ่มอนุบาลของเราด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะอ่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมที่หนึ่งกันเลยค่ะ กิจกรรมแรกนะคะครูกิฟจะให้เด็กๆมาดูไปกิจกรรมเรียนรู้รูปแบบอ่อนแผนนั่นเองนะคะที่ครูกิฟได้แจกให้กับนักเรียนไปแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ากิจกรรมที่หนึ่งครูกิฟจะพาเด็กๆทำอะไร กิจกรรมการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะให้เด็กๆสังเกตอุปกรณ์นะคะในการป้องกันฝนนะคะดังในรูปอันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่อยๆดูกันไปพร้อมๆกันนะคะว่าในรูปนี้ เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ ใช้อุปกรณ์อะไรนะคะในการกันฝนบ้างนะคะก่อนอื่นที่เราจะไปดูในเรื่องของอุปกรณ์ในการกันฝนนะคะเด็กๆลองสังเกตนะคะลองสังเกตดูซิว่าเวลาที่ฝนกำลังจะตกนั้นท้องฟ้าจะเป็นอย่างไร นะคะ เด็กๆลองสังเกตดูซิว่าระหว่างที่ฝน นะคะยังไม่ตกท้องฟ้าจะเป็นอย่างไรอย่าลืมไปสังเกตด้วยนะคะหลังจากนั้นก็ให้เด็กๆมาระบายสี ท้องฟ้าที่กำลังจะทำให้เกิดฝนตกนะคะบางคนบอกว่าเวลาที่ฝนจะตกก้อนเมฆจะเป็นสีมืดครึ้มนะคะหรือเป็นสีขาวขุ่นๆเลยนั่นหมายถึงว่าฝนกำลังจะตกแล้วนั่นเองนะคะเด็กๆก็ระบายสีไปได้เลยนะและที่สำคัญเวลาที่ฝนตกก็จะกลายเป็นเม็ดฝนนะคะ ตกลงมาถ้าโดนบนหลังคาบ้านเราก็จะดังเปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะนั่นเองนะคะก็ให้เด็กๆนะคะใช้สีระบายเม็ดฝนลงไปเลยนะคะคราวนี้ฝนกำลังจะมาตก โดน น้องผู้หญิง คนนี้แล้วนะคะเอ๊ะจะทำยังไงดีนะเด็กๆเรามาดูอุปกรณ์ป้องกันฝนของน้องผู้หญิงคนนี้กันนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าน้องผู้หญิงคนนี้ มีอุปกรณ์ป้องกันฝนอะไร ใช่แล้วค่ะ อย่างแรกที่เขานำมาป้องกันฝนนั่นก็คือร่มกันฝนนั่นเองร่มกันฝนนะคะจะช่วยสามารถกันฝนได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ ต้องเป็นร่มที่ใหญ่กว่าตัวของเราด้วยนะคะถ้าเป็นร่มที่มีขนาดเล็ก เกินไปเนี่ยก็จะไม่สามารถป้องกันฝนได้เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะต้องเลือกใช้ร่มที่เหมาะสมกับร่างกายของเราด้วยนะคะเพื่อเด็กๆจะได้ไม่ต้องเปียกฝนนั่นเองอ่ะต่อไปเรามาดู อุปกรณ์ต่อไปในการป้องกันฝนของน้องผู้หญิงคนนี้นั่นก็คือ หมวกนั่นเองนะคะ เขากำลังสวมหมวกใบนี้นั่นเอง เด็กๆก็ระบายสีหมวก ให้สวยงามเลยนะคะ หลังจากนั้น เอ๊ะ นอกจากหมวกแล้ว เรายังมีอุปกรณ์นะคะ เรายังมีอุปกรณ์กันฝนอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ เสื้อกันฝนนั่นเอง เมื่อเราสวมเสื้อกันฝนแล้ว เวลาที่ฝนตกลงมา โดนบริเวณร่างกายของเราเนี่ย เราก็จะมีเสื้อกันฝนป้องกันฝนไม่ให้เราเปียกฝนหรือเสื้อผ้าเราเปียกนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเสื้อกันฝนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่มีความสำคัญต่อการป้องกันฝน มากๆเลยทีเดียวนะคะ อ่าหลังจากนั้น เมื่อเด็กๆรู้แล้วว่ามีอุปกรณ์ใดบ้างนะคะ เด็กๆก็สามารถที่จะระบายสีให้สวยงาม ได้เลยนะคะ และที่สำคัญก็คืออย่าลืมถ่ายรูปนะคะ มาอวดครูกิฟ ส่งทางไลน์กลุ่มด้วยนะคะ เราจะได้มาแบ่งปันผลงานและก็ความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆกันด้วยค่ะ อ้าว กิจกรรมที่หนึ่งผ่านไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมที่สองต่อกันเลยนะคะ กิจกรรมที่สอง เอ๊ะ เด็กๆเห็นอะไรไหมนะ กิจกรรมที่สองนะคะ ให้เด็กๆนะคะทำเครื่องหมายถูก ในภาพที่เป็นประโยชน์ของฝนนั่นเอง หรือประโยชน์ของน้ำนั่นเองนะคะ อย่างข้อที่หนึ่ง เลย ภาพที่หนึ่งนะคะ เด็กๆเห็นไหมภาพที่หนึ่งตรงนี้ อ่า ประโยชน์ของน้ำ ลองดูสิคะว่า เด็กคนนี้กำลังทำอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ กำลังดื่มน้ำ น้ำมีประโยชน์ต่อร่างกายของเราไหมคะ ใช่แล้วนะคะ ร่างกายของเราเนี่ยต้องการน้ำจะดีมากเลย ถ้าเราสามารถดื่มน้ำได้ปริมาณหลายๆแก้วต่อวันนะคะ เพื่อทำให้ร่างกายของเราไหมคะ มีน้ำไปหล่อเลี้ยงนะคะ แล้วก็ทำให้ร่างกายของเราสดชื่นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำก็มีประโยชน์นั่นเอง เด็กๆก็ ติ๊กไปได้เลย ติ๊กถูกไปได้เลยนะคะ ต่อไปรูปที่สอง รูปที่สองจะเป็นรูป อุทกภัย ก็คือมีน้ำท่วมบริเวณที่อยู่อาศัยนะคะ แล้วก็ ทุ่งนา นะคะ อันนี้ดีไหมคะเด็กๆ โอ้แสดงว่า เป็นช่วงหน้าน้ำนะคะ บริเวณบ้านที่อยู่พื้นที่ลุ่มแม่น้ำ หรืออยู่ใกล้บริเวณภูเขานะคะ ก็จะเกิดปรากฏการณ์น้ำท่วมฉับพลันได้ เพราะฉะนั้นการที่ฝนตกมากจนเกินไปหรือตกหนักเกินไปเนี่ย ก็จะก่อให้เกิดอุทกภัยได้แล้วก่อให้เกิดความเสียหายต่อบ้านเรือน แล้วก็ทรัพย์สินหรือยิ่งไปไปกว่านั้นนะคะก็จะก่อให้เกิดอันตรายต่อตัวของเราเองได้นะคะเพราะฉะนั้นในข้อนี้นะคะ การที่ฝนตกเยอะจนเกินไปก็จะทำให้เกิดน้ำท่วมนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเป็นโทษของการเกิดฝนตกหนักนั่นเองเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ กากบาทไปในช่องที่เป็นโทษได้เลยนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะที่คุณครูได้ลองนะคะทำเป็นตัวอย่างให้กับนักเรียนนะคะแต่คุณครูเชื่อว่าเด็กๆสามารถทำได้อยู่แล้วให้เด็กๆลองไปสังเกตภาพแต่ละภาพแล้วค่อยๆนั่งวิเคราะห์ไปพร้อมๆกับผู้ปกครองนะคะและที่สำคัญเมื่อเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปกิจกรรมนี้ มาส่งครูกิฟผ่านทางรายกลุ่มของเรานะคะเพื่อแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆให้ได้รู้กันว่าใครที่จะมีความคิดสร้างสรรค์ที่แปลกแหวกแนวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการระบายสีเองหรือการวิเคราะห์ภาพนั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะจบกิจกรรมที่สองไปแล้วยากไหมคะเด็กๆบอกแล้วว่าไม่ยากเลยนะคะถ้าเด็กๆตั้งใจรับรองสามารถเป็นนักวิเคราะห์ได้อย่างแน่นอนค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่กิจกรรมสุดท้ายของคลิปนี้นั่นก็คือกิจกรรมที่สามนะคะ กิจกรรมที่สามก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียด ที่ภาพนะคะคุณครูก็จะชวนนักเรียนและก็ผู้ปกครองนะคะ มาท่องคำคล้องจองประกอบ เพลง ฝนตกจักจักนะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวดูครูกิฟก่อนนะคะ ฝนตกจักจักมือซ้ายหิ้วปลามือขวาถือผักพอถึงที่พักวางผักวางปลา ทำได้ไหมคะเด็กๆอ่ะอีกหนึ่งครั้งนะคะ ฝนตกจักจัก มือซ้ายหิ้วปลามือขวาหิ้วผักพอถึงที่พักวางผักวางปลา อ่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆลองไปฝึกท่องคำคล้องจองแล้วก็ทำท่าประกอบกันด้วยนะคะ อ่าเป็นไงคะสนุกไหมคะเด็กๆถ้าสนุกแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูนี่เลยกิจกรรมการเรียนรู้ที่สาม เด็กๆลองสังเกตภาพไปพร้อมครูกิฟนะคะอ่าว่า ภาพที่ครูกิฟนำมาให้ดูเนี่ย เป็นช่วงหน้าไหนนะคะลองวิเคราะห์ดูนะคะเมื่อเด็กๆวิเคราะห์ได้แล้วนะคะก็ให้ทำเครื่องหมายถูกลงไปใน ฤดูนั้นๆเลยนะคะ สังเกตง่ายๆเลย สังเกตง่ายๆเลยก็คือที่หน้าจอของเราเด็กๆเห็นไหมอันนี้คือเส้นอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเด็กๆคิดว่ามันน่าจะเป็นฤดูอะไร อ่าเป็นฤดูอะไรนะที่มีชาวนากำลังทำนาด้วยกำลังทำนาเลยอันนี้ก็คือกำลังเขาเรียกว่ากำลังดำนานั่นเองนะคะแล้วก็จะมีอะไรเนี่ย เอ๊ะอะไรนะอะไรนะให้เด็กๆนะคะลองขีดนะคะใช้ดินสอหรือใช้สีนะคะขีดเส้นตามนี้ได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมระบุ หน้าให้คุณครูด้วยว่าเป็นหน้าอะไรแต่คุณครูยังไม่เฉลยนะคะแล้วอย่าลืมทำเสร็จแล้วอย่างที่บอกทุกๆกิจกรรมอย่าลืมนะคะส่งภาพมาให้ครูกิฟดูด้วยว่าเด็กๆนั้นมีความรู้มีความเข้าใจเกี่ยวกับกิจกรรมนี้มากน้อยแค่ไหนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะทั้งสามกิจกรรมวันนี้กับครูกิฟยากไหมคะเด็กๆไม่ยากเลยนะคะถ้าเด็กๆค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าครูกิฟก็จะมีกิจกรรมการเรียนรู้ของหน่วยฝนมาฝากให้กับเด็กๆต่อนะคะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะก่อนอื่นที่กิฟจะไปนะคะก่อนจากกันวันนี้เด็กๆคะช่วงนี้ยังอยู่ในสถานการณ์ โรคระบาดหรือโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะตอนนี้ยังมีผู้ติดเชื้อเยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วเด็กๆอย่างพวกเรานะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อโรคนี้นะคะทางที่ดีถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรที่จะออกจากบ้านไปไหนนะคะแต่ถ้าจำเป็นที่จะต้องออกจากบ้านจริงๆเด็กๆก็อย่าลืมสวมหน้ากากนะคะแล้วก็หมั่นล้างมือพกเจลแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็ที่สำคัญหลีกเลี่ยงการไปในสถานที่ที่แออัดนะคะแล้วก็ใส่แมสให้ถูกต้องทุกครั้งด้วยนะคะ เพื่อความห่วงใยจากครูกิฟนั่นเองนะคะเมื่อสถานการณ์โรคร้ายดีขึ้นเราจะกลับมาพบกันในห้องเรียนอย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกับครูกิฟใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ